ที่รักรอบหน้าพาฉันไปกินร้านอาหารที่มีแอร์ได้ไหม
อืมได้สิที่รัก
เย้นั้นฉันจะไปกินหม่าล่านะฉันจะกินให้ท้องจุกไปเลย
ได้เลยที่รัก ถิงคุณแต่งตัวเสร็จยังอ่ะเร็วหน่อยสิ
เราจะไปไหนกันหรอ
ก็ผมสัญญาว่าจะพาคุณไปกินหม่าล่าไงไป เป็นไงที่รักชอบไหมร้านนี้
ร้านเนี้ยดูดีมากเลยบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยที่สำคัญไม่ร้อนด้วย
คุณชอบอ่ะผมก็ดีใจแล้ว
ฉันขอถามหน่อยสิทำไมคุณมีเวลากินข้าวกับฉันแค่ตอนเย็นอะ
ก็กลางวันอะอากาศมันร้อน ผมไม่อยากออกไปไหนก็เลยนอนเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ในห้องอ่ะก็กินพร้อมเพื่อนไปเลย
ไม่ใช่เป็นเพราะคุณมีผู้หญิงอื่นนะ
มันจะเป็นแบบนั้นได้ไง
อย่าให้ฉันรู้นะ
ไม่มีทางหรอกคุณรีบกินเร็วเดี๋ยวอาหารเย็นหมดแล้วไม่อร่อย คุณชอบกินเต้าหู้ปลาไม่ใช่หรออ่ะกินเยอะๆ
พี่คะขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
อ้ายเกือบไปแล้วร้อนจริงๆเลย อ้าวโทรมาไหมอีกเนี่ย
ฮัลโหลที่รัก
ว่าไงที่รัก
คุณทำอะไรอยู่ทำไมรับสายช้าจังฉันมีเรื่องจะเล่าให้คุณฟัง
อ๋อเล่นเกมกับเพื่อนอยู่อ่ะก็เลยรับสายช้า
เมื่อกี้ฉันเดินผ่านร้านหม่าล่าหมูโคงอ่ะ ฉันจะไปขอเขาถ่ายรูปแต่เขากลับเดินหนีฉัน
เป็นเพราะคุณสวยหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าถ่ายรูปกับคุณอ่ะ
คนนี้ปากหวานจริงๆเลยนะ
ฮัลโหลที่รัก ฮัลโหล ฮัลโหลที่รักทำไมคุณเงียบไปอ่ะ ฮัลโหล
มื้อเย็นคุณกินอะไรแล้วตอนนี้อยู่กับใคร
ผมนั่งกินพิซซ่าอยู่กับเพื่อนอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยสิจริงสิที่รักเดี๋ยวคืนนี้ผมพาคุณไปกินชาบูร้านที่คุณอยากกินนะ
ได้
โอเคแค่นี้นะ
ทำไมต้องหลบหน้าฉันด้วย นี่ใช่ไหมมื้อเย็นที่คุณบอก ไหนล่ะพิซซ่าของคุณแล้วเพื่อนคุณล่ะ ความเหนื่อยเหรอ
ที่ผมทำแบบนี้ ไม่ใช่ว่าผมรักศักดิ์ศรีนะ แต่ที่ผมพยายามทำงานอ่ะ เพราะผมอ่ะกลัวเสียคุณไป ผมน่ะ
ฉันไม่ไปไหนแน่นอน ขอแค่มีคุณอยู่ข้างๆอ่ะอย่างอื่นก็ไม่สำคัญ เพราะถ้าไม่มีคุณอ่ะอะไรก็ไม่มีค่าอีกต่อไปต่อไปอ่ะคุณอย่าแอบมาทำอะไรแบบนี้อีกนะถ้าคุณไปทำงานอ่ะฉันก็จะไปทำงานกับคุณด้วย อืมพิซซ่าที่คุณบอกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไปไปทำงานกัน ค่ะมาค่ะหงอคงมาล่าค่ะ ถ่ายรูปก็ได้นะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ